อยู่ใสจัดไปจากบัตรในนะสำหรับตัวนี้กัญชาซื้อว่า Hella Jelly ได้มากะหาจีนั่นก็สำหรับตัวนี้มันกระเด็นซาติว่า ปริมาณ THC นั่นก็สำหรับตัวนี้มันก็20กว่ากลิ่นออกสตรอเบอรี่องุ่นเจลลี่บักบกกมาสำหรับอาการบอกว่าผ่อนคลายกระสับกระส่ายกระฉับกระเฉงสำหรับอาการที่เร่ง
เฮ้ยกระฉับกระเฉง
ก็ใส่ได้มันไม่กระโชกโฮกฮาก ไม่แรงไปสำหรับส่วนตัวที่ได้ใช้มันมาก็ไปตอนเลยดีกว่าสำหรับตัวนี้น่าจะรีบีตัวนี้มันก็เด่น อิติกาปริมาณ THC สำหรับตัวนี้ก็20สำหรับกินมันนะ เปรี้ยวหวานดีแล้วก็สำหรับตัวนี้สำหรับตอนพีเผ็ดเล็กน้อยบอกเลยตัวนี้ไม่ค่อยผมว่าผมลอยอีหลีสัมผัสของควันก็หวานน่ารับประทานสัก10 G ผมว่าสัมผัสตัวนี้มันดีกว่าถ้าเทียบกันนะกับเจ้าฮัลเล่เจลลี่ผมว่ามันก็ดีแต่คงไม่ดีกว่าถ้าเทียบกับเจลลี่บีทบอกเลยผมฮีสุดอุลามันช่วยเลยนะใช้สันทนาและผ่อนคลายจัดไป
ควันมันช่วยเลยวะใช้สันทนาและผ่อนคลายจัดไป
บีท ก็ถูกใจ สบายที่ขอบตา มันขึ้นดี เขาก็เป็นไฮบริดอินดิก้าสัมผัสของควันไม่ขมไม่ต้องผสมเลยจัดมามาช่วยเลยว่าใช้สันทนาและผ่อนคลายจัดไปกับเจลลี่บีท สนีนะแม่ จัดไป แจ๋ว
ลื่นเปิดลื่นเปิด
ลื่นที่ขอบตาส่วนตัวผมนะมันขึ้นดีก็จากคอมมูที่บีเขาก็เป็นไฮบริดอินดิก้าสัมผัสของควันไม่ขมบอกเลยไม่ ผ่อนคลายจัดไป โอ้ย จะมันนอน สุบซาวตี เออ อ่า